สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับโอมีข่าวอัปเดตมาฝากกับท่านผู้ชมคลิปนะครับ สถานการณ์เศรษฐกิจทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของหรือเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ราคาปรับขึ้นนะครับ ทางโตโยต้าเนี่ยก็มีการปรับราคาขึ้นในบางรุ่นนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นโตโยต้าคอร์สนะครับที่ปรับขึ้น 5,000 บาทนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยต้นทุนต่างๆ มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น วัสดุอะไรก็ปรับตัวขึ้นนะครับ ก็เลยอยากจะมาแจ้งลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังตัดสินใจดูรถโตโยต้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ อาจจะมีแนวโน้มนะครับ ที่จะปรับราคาขึ้นแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้โอก็ยังไม่สามารถแจ้งได้นะครับ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ นอกจากคอร์สแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีรุ่นต่อๆไปแน่นอนนะครับ ที่จะขึ้นมานะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังตัดสินใจแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆของ โตโยต้านะครับ ของทางโอเนี่ยถือว่าดีที่สุดออกง่ายที่สุดแล้วนะครับฟรีดาวน์ไม่ค้ำอันนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษที่แตกต่างกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยอยากได้รถกระบะไปใช้งานหรือเอาไปทำธุรกิจ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์ หรือว่าใช้ในครอบครัวนะครับ ทั้งแคมเปญทั้งดอกเบี้ยถือว่าถูกมากนะครับในตอนนี้นะครับ ใครที่คิดว่า อยากจะออกใกล้ๆสิ้นปีหรือ อีกเดือน2เดือนนะครับ โออยากจะแนะนำว่าให้รีบทำการจองเข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าราคาปรับขึ้นแล้วนะครับ ลูกค้าไม่สามารถจะใช้ราคารถเดิมได้นะครับ จองเข้ามาตอนนี้ลูกค้าก็จะได้โปรโมชั่นณเวลานี้ณเวลาปัจจุบันที่ราคารถจะไม่ปรับขึ้นนะครับ เงื่อนไขนะครับ โอแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ฟรีดาวน์ไม่ค้ำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ1เลย จะต้องมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ครอบครองมาแล้วเกิน2ปีนะครับ หรือว่าผ่อนหมดแล้วนะครับ มีเล่มทะเบียนนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้นะครับ แต่ว่ารถเนี่ยก็ยังจะต้องอยู่กับลูกค้าอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าขายต่อไปแล้วนะครับ อย่างที่2นะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นรถคันแรกนะครับ แล้วก็อยากได้แคมเปญฟรีดาวน์นะครับ เงื่อนไขก็คือขอให้เป็นพนักงานบริษัทนะครับ รับเงินผ่านบัญชีมีสลิปเงินเดือนนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้นะครับ ส่วนใครท่านไหนนะครับ ที่อายุงานไม่ถึง2ปีนะครับ แต่ว่ารับตำแหน่งผู้จัดการนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้นะครับ และกลุ่มอาชีพพิเศษทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวกับ ทางด้านสาธารณสุขต่างๆนะครับที่ทำงานอยู่ในช่วงโควิดนะครับ อันนี้เนี่ยทางโตโยต้าเนี่ยให้สิทธิพิเศษนะครับอันนี้ก็จะใกล้หมดแล้วนะครับยังไงนะครับลองติดต่อสอบถามเข้ามานะครับช่องทางการติดต่อนะครับจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับหรือใครที่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะครับอย่าเพิ่งถอดใจนะครับโทรสอบถามโอเข้ามาก่อนนะครับบางทีโออาจจะมีเทคนิคในการช่วยเหลือให้ท่านเนี่ยได้ใช้รถได้ออกรถได้นะครับยังไงนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับรอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ